สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครับสำหรับช่องของแรงจูงใจการเล่นกีฬาและออกกำลังกายในวันนี้นะครับ กับผมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ มาทำความรู้จักกล้ามเนื้อมาพูดคุยหลายท่านคงทราบแล้วนะครับ ในการออกกำลังกาย ก่อนที่เราจะไปฝึกเรื่องของการวิ่งให้เร็วขึ้น วิ่งให้ลดน้ำหนักได้มากขึ้น วิ่งให้อดทนขึ้น แล้วก็วิ่งให้สนุกขึ้นนะครับ เรามาพูดคุยกันง่ายๆนะครับ ผมมีคำแนะนำแล้วก็พูดคุยถึงกล้ามเนื้อในร่างกายของเรา ประกอบไปด้วยสามชนิดนะครับ กล้ามเนื้อชนิดที่เรียกว่าชนิดที่หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อที่ทำงานในระยะยาวนานนะครับ เรียกง่ายๆคือกล้ามเนื้อมีสีแดงนะครับ กล้ามเนื้อชนิดที่สองก็คือกล้ามเนื้อที่ทำงานในระยะสั้นนะครับ โดยไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่มีสีขาวนะครับ กล้ามเนื้อชนิดที่สามก็เป็นกล้ามเนื้อระหว่างกล้ามเนื้อสีแดงและกล้ามเนื้อสีขาว intermediate นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่เรียกว่ากล้ามเนื้อที่เป็น fast oxidative glycogen นะครับ เป็นกล้ามเนื้อชนิดที่ที่สามที่เกี่ยวข้องกันมีอยู่สามอย่างนะครับ ดังนั้นโปรแกรมการฝึกกีฬาจึงเกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานทั้งสามกล้ามเนื้อที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ครับเรามาพูดถึงร่างกายของเรานะครับ ง่ายๆก็คือมีระบบประสาทนะครับ โดยสั่งการโดยสมอง แล้วก็มีเส้นประสาทไปยังกล้ามเนื้อไปสั่งให้เกิดการเคลื่อนไหว movement เกิดขึ้นนะครับ เช่นการนั่งในบนเก้าอี้อย่างที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นการนั่งในนิ่งๆ ก็ยังใช้พลังงานนะครับ แล้วก็การยืนนะครับ การยืน การยืนก็ใช้พลังงานมากกว่าการนั่งนะครับ ระบบประสาทก็จะสั่งการให้กล้ามเนื้อทำงานปกตินะครับ แล้วเราพูดถึงจุดนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปฝึกให้กล้ามเนื้อทำงานนั้น เราจะต้องอ่าเข้าใจในลักษณะการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อก่อน ว่าอะไรฝึกความเร็ว ว่าอะไรฝึกให้กล้ามเนื้อหยุดนิ่ง ว่าอะไรฝึกให้กล้ามเนื้อมีพลังนะครับ แล้วก็ระบบประสาทนี้สำคัญนะครับสำคัญสำหรับการฝึกทางการกีฬาอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากระบบประสาทนั้นเป็นการรับรู้โดยทางตาก่อนนะครับ แล้วก็ประมวลผลจากสมอง แล้วก็มีเส้นประสาทไปสั่งการให้กล้ามเนื้อนั้น มีการเปลี่ยนแปลงความยาวนะครับ พีระมิดออกกำลังกายนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี่คือกล้ามเนื้อและโครงกระดูกของร่างกายเรานะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยความแข็งแรง ความแข็งแรงนั้นต้องพูดถึงกระดูก กล้ามเนื้อข้อต่อ กล้ามเนื้อก็มีสามชนิดที่กล่าวไปแล้ว สีแดง กล้ามเนื้อสีขาว แล้วก็กล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว ระหว่างความเร็ว แล้วก็ความทนทานนะครับ เป็นกล้ามเนื้อชนิดที่สาม ผมได้นำกล่าวไปแล้วตอนต้นนะครับ เอ่อ เวลาออกกำลังกายจะเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราเน้นจุดหลักๆของกล้ามเนื้อสีแดงที่มีความเกี่ยวข้องกับความทนทาน ของการใช้ออกซิเจน แล้วก็ปล่อยคาร์บอนออกมานะครับ ดังนั้นร่างกายเราเวลาออกกำลังกายก็จะเกี่ยวข้องกับระบบนี้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีความเร็วนะครับ ความเร็วนั้นจะพูดถึงระบบประสาทเป็นหลักนะครับ เวลาออกแบบโปรแกรมก็จะต้องกล่าวถึงระบบประสาท แล้วก็ไปเอากิจกรรมที่ฝึกแบบเปลี่ยนมุม เปลี่ยนทิศทาง ทำสั้นๆ ให้กล้ามเนื้อกระตุ้น โดยส่งระบบประสาทให้เป็นซ้ำๆ ทีๆ เพื่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เป็นโปรแกรมของการฝึกความเร็ว ได้ความเร็วแล้วเรามาพูดถึงความคล่องแคล่วว่องไว ความคล่องแคล่วว่องไวนั้น คือการเปลี่ยนแปลง ระยะทางอย่างกระทันหันนะครับ จากซ้ายไปขวา จากหน้ามาหลัง เป็นความคล่องแคล่วว่องไว ก็อาศัยความเร็วเป็นพื้นฐานและความแข็งแรงกล้ามเนื้อ อันสุดท้ายที่เห็นอยู่ยอดพีระมิดนั้น ผมเขียนว่า แอนอาราบิก นะครับ มันคือพลัง กล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องก็มีความแข็งแรง ความเร็ว บวกกันเข้าไปก็จะกลายเป็นพลัง พลังก็จะเกี่ยวข้องไกลโคเจน เอ ที พี พี ซี เป็นหลักนะครับ ดังนั้นพีระมิดการออกกำลังกายที่เราสร้างภาพขึ้นมา ที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมอยู่นี้และรวมด้วย หลายชนิดหลายอย่างนี่มีแข็งแรง เร็วพลังคล่องแคล่วทนทาน ถือเป็นส่วนประกอบของร่างกาย แล้วก็นำไปออกแบบโปรแกรมฝึกต่อไปนะครับ เราแบ่งเปอร์เซ็นต์ออกง่ายๆนะเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นนะ เราใช้ความแข็งแรงในชีวิตประจำวันเราถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใช้พลังอยู่ไม่มาก แค่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบหก ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใช้บ่อยๆก็เราก็ต้องเหนื่อยในระบบไกลโคเจนบ่อยๆนะครับ ทักษะที่เกิดขึ้นใหม่จากการเรียนรู้และก็การเข้าฝึกโปรแกรมใหม่ของนักวิ่งนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับระบบประสาทตรงที่ รับทราบแล้วว่าเราจะต้อง ฝึกให้มีความเร็วขึ้น ดังนั้นเราก็มีความตั้งใจเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อตั้งใจแล้วระบบประสาทก็จะควบคุมให้ เรา ใช้กล้ามเนื้อให้ แม่นนะครับ ให้เร็ว ให้ตรงวัตถุประสงค์ แล้วก็ใจจิตใจก็จะจดจ่ออยู่กับการ วิ่งในระยะที่เรากำหนดนั้นบ่อยๆ ระบบประสาทนั้นก็จะทำงานดีนะครับ อันนี้คือหลักง่ายๆนะครับ ดูให้ง่ายเข้ามาอีกเรื่องของการเคลื่อนไหว แขนของเรานะครับยกขึ้น แล้วก็ การนั่งนะเราพูดไปแล้วครับการนั่งนิ่งการยืนนิ่ง ก็ใช้พลังงานต่างกันนะครับเรายกอย่างให้เห็นว่าระบบประสาทนั้นเกี่ยวข้องทุก movement ในชีวิตประจำวัน ที่ชัดที่สุดก็คือสามรูปนี้นะครับมีรูปวิ่งเร็วตรงกลางนั้น ใช้พลังกล้ามเนื้อ ใช้ความเร็วความแข็งแรง แล้วก็รูป ทางขวาสุดนั้นเป็น เป็นการเดินปกตินะครับส่วนรูปรูปสุดท้ายนั้นก็เป็นการพักผ่อนไปแล้วจะทำรูปให้ให้เห็นชัดนะครับ อันนี้เป็นกราฟ ของกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อสีแดง เปอร์เซ็นต์นั้นมีมากกว่าเพื่อนก็คือการเล่นสกีระยะไกลรองลงมาเป็นการวิ่งระยะทางไกลนะครับจักรยานอันสุดท้ายน่าจะเป็นกราฟเกี่ยวกับความมีพลังนะครับ ก็คือการทุ่มน้ำหนัก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับก็คือการเอาชนะแรงต้าน ของน้ำหนักของทุ่มนั่นเองนะครับ หลักการฝึกกล้ามเนื้อในทางกีฬาเราจึงสรุปได้สามอย่างนะครับฝึกความอดทนอันที่หนึ่งนะครับสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงขึ้นไป และฝึกความแข็งแรงฝึกระยะสั้นนะครับเช่นเวทเทรนนิ่งแล้วก็ฝึกความเร็วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ แยกให้เห็นชัดนะครับความแข็งแรงแล้วก็พูดถึงยกน้ำหนัก ส่วน การมีพลังอันรูปที่สองนั้นเป็น power นะครับเป็นพลังก็ทุ่ม ลูกทุ่มน้ำหนักอันที่สามนั้น เป็นการวิ่งระยะทางไกลก็เกี่ยวข้องกับ endurance นะครับชัดเจนนะครับสามอย่างนี้ก็จะเห็นได้ชัด อพอมาพูดถึงพลังเนี่ยทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ไปอยู่ในพีระมิดตัวสุดท้ายนะครับตัวบนสุดนั้นเพราะเนื่องจากว่ากิจกรรมในชีวิตประจำวันเรานี่เราไม่ได้กระโดดไกลไม่ได้กระโดดสูงไม่ได้ใช้พลังงานแบบฉับพลัน ได้มากกว่าอย่างอื่นๆนะครับ ครับเมื่อเราทราบว่า ร่างกายเรานั้นจะต้องประกอบไปด้วยกล้ามเนื้ออะไรบ้างแล้วนะครับมีความแข็งแรงมีพลังมีความเร็วมีความอดทนความคล่องแคล่วว่องไวนะครับในการฝึกวิ่งของเรา แล้วก็เราทราบระบบประสาทเราทราบ สิ่งพื้นฐานเหล่านี้แล้ว เวลาเราไปฝึกออกกำลังกายและไปฝึกตามโปรแกรมที่กำหนดนะครับเราก็จะ เข้าใจแล้วก็ฝึกได้พัฒนาได้เร็วและนอกจากนี้แล้วเราก็จะสามารถ ตัดสินใจเลือก กิจกรรมระยะทาง นะครับ ในการฝึกวิ่งของเรายกตัวอย่างฝึกความเร็วหนึ่งร้อยเมตรเราจะต้องพักกี่นาทีถึงจะทำให้การวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนั้นวิ่งได้ยาวนานขึ้นมากเที่ยวขึ้น หรือเราวิ่งแปดร้อยเมตรนะครับแปดร้อยเมตรที่เป็นระยะทางที่ไปเกี่ยวข้องกับโปรแกรมของยโสนะครับยโส รันที่ผมเคยกล่าวในคลิปก่อนๆนี้นะครับ แปดร้อยเมตรนั้นแฝงไว้ด้วย พลังกล้ามเนื้อ และก็แฝงไว้ด้วย ความเร็วนะครับ แล้วก็ยังแฝงไว้ด้วยระบบไกลโคเจน คือการใช้กล้ามเนื้อทำงานในลักษณะแข็งแรงนะครับ ดังนั้นในการวิ่ง แปดร้อย เมตรนี้อาจจะต้อง ใช้ความเหนื่อย ใช้ความอดทน ใช้พลังทางทางใจทางจิตใจ แล้วก็ใช้ความมุ่งมั่น นะครับ ในการฝึกนั้นพอสมควรนะครับ ดังนั้น จึงสรุปได้ว่า เราจะต้องมีร่างกายที่ แข็งแรงเป็นพื้นฐานก็คือระบบแอโรบิกนะครับแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายแบบใช้อากาศ หมายถึงการวิ่งประจำวันเราเนี่ยนะครับ หรือออกกำลังกายเล่นกีฬาทุกอย่างที่ใช้การหายใจ สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ พูด สามสิบ นาทีหรือ สี่สิบห้า นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ยิ่งดีนะครับ พื้นฐานเหล่านั้นก็จะเป็นพื้นฐานที่ไปเสริมทำให้การฝึกวิ่ง แล้วก็ฝึกขั้นเข้มนะครับในระดับสูงนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับที่ได้นำ ความเข้าใจและพูดถึงแนวทางการใช้กล้ามเนื้อ และก็ความเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมฝึกของนักวิ่ง กับกิจกรรมที่นำไปสู่ เป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์การฝึกกล้ามเนื้ออะไรบ้าง ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับ แล้ว หากมีนะครับ โปรแกรมอะไรใหม่ๆ หรือความรู้ใหม่ๆนะครับคราวหน้าเราจะมาพบกันและพูดคุยกันอย่างนี้อีกนะครับ ผมจะพยายามค้นคว้าแล้วก็บวกกับประสบการณ์ บวกกับความ ความรู้ที่พอมีบ้างนะครับ ก็มา แชร์ให้นักวิ่งท่านได้ติดตามชมนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ